อู้เชี่ย <laughs> ปกติไม่เคยเป็นงี้นี่ อ๋อ อ๋อ เราตั้งค่ากราฟิกไว้ต่ำวะมันเลย มันเลยแบบ หมอกจางๆและควัน อย่างงี้เหรอ เจ๋งว่ะ คุยกับพี่หน่อยเจอกันพี่พี่พี่เหงา พี่ไม่มีเพื่อนเล่น เจอกัน เจอกันลิน เอ้ยสวัสดี สวัสดี เธอเป็นใครอะ
Sul.
Welcome to town. Have you visited the park yet? It's so It's so อะไรอะ It's so อะไรอะพูดได้จบดิ
Benja.
It's so อะไรอะทำไมป้าไม่พูดไม่จบอะป้าพูดไม่จบ โอ้ป้าไม่ไม่ไม่พูดได้จบว่ะ
Sul Oh. Plevar Samzo Dufu.
ป้าไม่พูดไม่พูดได้จบอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเออใช่เอ้ย
Uh-huh.
คนคนนั้นมีหูกระต่ายอยู่ที่หัว และเขาเป็น <laughs> ไอ เขาเขาเป็นอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะเขาเขามีหัวกระต่ายอยู่ที่หัวแล้วเขาแบบเขาเขาหน้าตาแบบยี่ อู้ พี่ชายคนนี้ พี่ชายคนนี้ ไอเหี้ย ทำไมเขาทำหน้าอย่างนั้นนะ พวกเขาสองคนอ่ะ ไม่ก็ชอบขี้หน้ากันหรือยังไงอ่ะแต่คุณลุงคนนี้อ่า น่าสนใจดีเนี่ยน่าสนใจดีผมผมชอบเขา ผมชอบคนนี้จัง เจ็ด บายถ้าถ้าถ้าเราจะเอ่อ love at first sight กับ someone ก็ต้องเป็นคนคนนี้ป่าวะฮาโรอ่าคริสโป เราปล่อยเขาไปก่อนแล้วกันวันนี้ แต่วันหน้าถ้าเดินผ่านหน้าบ้านเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รอดแน่ เอ้ยเอาแบบดึกๆง่วงนอนแม่งพูดไปทั่วพูดไปเรื่อย โอ้ ผมผมผมบอกใครได้บ้างอะ บอกใครไม่ได้เลยพี่ง่วงนอนแบบ ง่วงนอนเราไปนอนละ ช่างมาเถอะไอ้หัวฟ้าผ่าเนี่ยช่างแม่ง ไปไปอยู่กับสายฟ้าหยดน้ำดีกว่า ฟ้าผ่าอะไรไฟลุกอะไรช่างหัวแม่งไงไปอยู่สายฟ้าหยดน้ำดีกว่า